อ๋อคือมีพี่หมอดูครับเขาทักเหมือนกับว่าเออเราจะใช้เงินเยอะ
เออ
อะไรเงี้ยเราใช้เงินเยอะซึ่งเราใช้เงินเยอะจริงครับ
อืม
พอทำซีรีส์นี่โอ้โหเดือนเดือนหนึ่งเราแบบว่าใช้เงินเยอะกันพอสมควรเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมเราก็ต้องจัดการเรื่องการเงินพอสมควรหรือว่าทักเรื่องว่าเหมือนทักว่าจะมีคนเหมือนแบบ อารมณ์ชื่อสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับเสีย
อ่า
ซึ่งคุณพ่อผมอะชื่อว่าสิทธิศักดิ์อะไรเงี้ยคุณพ่อก็เสียชีวิตไปแล้ว ประมาณนั้นครับแต่เขาก็บอกว่าให้ไปขอพรจากคนที่ชื่อว่าดาอะไรอย่างงี้
อ่า
ซึ่งคุณแม่ชื่อพิรดาครับ ใช่ก็เลยก็ไปขอพรว่าแต่ถ้าคุณแม่อวยพรเรื่องการเงินในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบทุกอย่างจะไหลลื่นประมาณนั้นครับใช่
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงไหมกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงสำหรับเราความเชื่อที่หมอทักมา
ใช่ครับ ผมเป็นคนเชื่อนะครับเราก็เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเหมือนกับ พี่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็เตือนอะไรเงี้ยเหมือนแบบผู้ใหญ่เตือนว่าเราควรจะระวังเรื่องนี้เรื่องนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ระวังครับผมอย่างเราก็รู้นะครับว่าเขาจะแบบเนี่ยเรื่องความรักอะไรเงี้ยพอโยงถึงเรื่องความรักปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พี่พิธีกรก็ถามว่าแล้วเรื่องความรักของน้องเซ้นเป็นไงบ้างครับทำงานไปก่อนความรักยังไม่มาหรอก
เออ
<laughs> โอเคครับผมก็อยู่โสดต่อไป <laughs> ประมาณนั้น
มีแบบทักเรื่องอะไรแบบไม่
มีเออ
ครับ
ดีบ้างไหมคะเรื่องที่แบบไม่ดี
ส่วนไม่มีเรื่องไม่ดีนะครับเพราะส่วนใหญ่เรื่องไม่ดีก็จะเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องของคุณพ่ออะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อก็เสียไปตั้งแต่ตอนผมอยู่ช่วงมัธยมและอะไรเงี้ยครับใช่
เหมือนจำได้เทปนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่ออกอากาศไปตอนนี้ห่างไปแล้วมันมียังไงตรงขนาดไหนสำหรับเราเอง
ที่เกิดขึ้นใหม่เรื่องที่เกิดขึ้นใหม่
เออ
เกิดขึ้นใหม่ยัง มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเราใช้เงินเยอะเนี่ยนะครับใช่เพราะว่าช่วงนั้นเรายังไม่ต้องใช้เงินเพราะว่ากองถ่ายยังออกไม่ได้ครับแต่พอเรากลับมาออกกองของแบบว่าสิโอเคครับ
อ่า อ่า
อ๋อโอเคพยายามถือ <laughs> ออกกองแบบปกติแล้วอะครับเราก็ใช้เงินเยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ครับผม
ที่
ตอนนี้อะไรครับ
ต้องรัดเข็มขัด
ตอนนี้ก็รัดเข็มขัดพอสมควรครับแต่ก็ผมว่าวางแผนไปแล้วเราวางแผนทั้งการเงินเองหรือว่าเวลาในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงแรกจริงๆเราอ่ะจะ
เออ
on air อย่างซีรีส์เรื่องเนี้ยครับเราจะ on air กันตั้งแต่ประมาณแบบช่วงใกล้ๆช่วงเนี้ยครับปลายปีแต่พอผมเห็นแบบว่ามีสถานการณ์ที่แบบเอ้ยถ้าเราแบบว่าไม่บวกเดือนเพิ่มอ่ะ ไม่ทันแน่ๆโชคดีครับผมบวกเดือนเพิ่มไปประมาณ2-3เดือนเลยซึ่งตอนเนี้ยเราแบบ
เออ
flow เลยครับเหลืออีกไม่กี่คิวเราก็จะปิดกล้องแล้วแล้วเราก็เริ่มตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัว on air เลยครับใช่
อย่างรวมๆแล้วกี่หลักได้ครับ
กี่หลักเหรอครับ
เออ
เออ <laughs> กี่หลักดีครับพี่เชนซีรีส์เรื่องนี้ แปดหลักได้แปดหลักพูดได้เนาะแปดหลัก
แปดหลัก
แปดหลักครับ
ไปปลายมะ
อะไรนะฮะ
ไปปลายไหม
แปดหลักต้นๆแล้วกัน
เออเออ
ต้นๆกลางๆแล้วกัน <laughs> กลางๆเราทุ่มมาสุดตัวครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเองอย่างแบบว่า เราผมอยากให้ทุกคนเก็บไว้ความทรงจำส่วนตัวผมอะผมชอบกลับไปดูซีรีส์เรื่องเก่าๆที่เราหลงรักเขาอย่างในเรื่องนี้ครับเราใช้กล้องถ่าย 6K เลย 6K HDR ครับเพื่อกะว่าในอนาคตนะครับหลายๆคนที่รักในซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้ดึงสิ่งที่เรารักอะกลับมาแบบว่ารู้สึกดีกับเขารักกับเขาในคุณภาพภาพที่ยังชัดแจ๋วกับทุกคนเหมือนเดิมครับ
เอออ่ะก็คือทุ่มสุดตัวไปเลยกับเรื่องแรกของค่ายก็คือแบบจัดหนัก
ทุ่มสุดตัวครับตอนนี้ทุ่มทั้งสองเรื่องเลยครับมีกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งชื่อแก๊ปกับยูรีครับก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกัน
เออ เออแบบนี้มันต้องเริ่มเป็นมาตรฐานไหมคะว่าแบบพอเรื่องแรกมันขนาดนี้แล้วเรื่องต่อไปก็ต้องไม่น้อยหน้านะ
ใช่ จริงๆทุกเรื่องเราอยากจะเป็นมาตรฐานที่แบบว่าเรารู้สึกว่าคือเราไม่ได้กำหนดว่ามาตรฐานเราต้องแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเราทำด้วยความรักแล้วเราเชื่อว่าเมื่อเราทำมันด้วยความรักแล้วว่าเราอยากทำมันให้ดีที่สุด
อ่า
เราก็เชื่อว่าคนดูอ่ะจะรักในทุกตัวละครหรือในเนื้อเรื่องที่เราทำเหมือนกับเราครับ
อ่ะ
เป็นฮะ
อ่ะ
อย่างนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยทางฝั่งฝ่ายทางจีนเนี่ยครับจริงๆแล้วเขาก็มีมาตรการออกมาเกี่ยวเรื่องของการระงับเรื่องของซีรีส์
ครับ ครับ
นะครับที่เป็นแบบเรื่องของเพศทางเลือกนี่แหละเข้าไปฉายแต่นี้สำหรับเราได้ทราบข่าวหรือยังหรือแบบต้องเตรียมตัวยังไงไหม
อ่า ได้ทราบข่าวคร่าวๆแล้วครับเดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้น่าเดี๋ยวจะคุยกับทางทีมที่เป็นทีมจีนอะไรเงี้ยครับทีมในการที่เราขายส่งต่อไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องมีรายละเอียดที่คุยกันอีกทีหนึ่งซึ่งก็ยังอยู่ในช่วงที่คุยกันอยู่ครับ
อ่ะอย่างของเรื่องของเราเองก็มีสัญญากับทางเขาแล้วด้วยอะไรเงี้ยมันจะกระทบไหมคะ
เข้าคร่าวๆครับเดี๋ยวน่าจะต้องรอคุยอีกทีหนึ่งเหมือนกันอันนี้ยังผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าในมาตรการเป็นยังไงแต่ว่าเราจะพยายามทำทุกอย่างนะครับเคารพตามมาตรการที่ว่าทางรัฐบาลวางหรือทางกฎเกณฑ์ที่วางเอาไว้ครับ
ก็แสดงว่ามันจะมีแกปที่ยังสามารถส่งเรื่องของแบบนี้เข้าไปได้ไปขายงานได้อยู่
อันนี้น่าจะต้องรอรุ้นครับรอรุ้นกันใช่
ตัวเองยังกังวลไหมพอแบบมีมาตรการแบบนี้ออกมา
จริงๆ ส่วนตัวผมมีความกังวลแหละครับมีกังวลในทุกส่วนแหละเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะใช่เพราะทุกๆสถานการณ์เป็นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการการเปลี่ยนแปลงเนี้ยได้ไปในทางไหนถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าทิศทางมันอ่ะมันจะดีหรือไม่ดีแต่อย่างน้อยเราทำให้มันได้มากที่สุดถึงเวลาถ้าแบบทำไม่ได้หรือว่าเราต้องมาเสียใจภายหลังเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเออต้องเสียใจที่ทำไม่ได้เพราะเราพยายามที่สุดแล้วประมาณนั้นครับ
เออ
ถ้าสมมติทางการจีนเขาบอกว่าเวอร์ชันที่ไปฉายทางนู้นมันต้องอีกแบบหนึ่งต้องตัดต่ออีกแบบหนึ่งต้อง
ครับ
เออ
ทำอีกแบบหนึ่งเนี่ยเออเราจะ
เราก็ต้องทำตามมาตรการครับใช่
อืม
ประมาณนั้น
แล้วเรื่องแฟนคลับเป็นยังไงบ้างสำหรับช่องทางการติดต่อกับทางแฟนคลับทางจีนมีการระงับหรือมีการอะไรยังไงเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ครับ ครับ ยังผมยังติดต่อเหมือนเดิมครับผมยังมีไลฟ์เรื่อยๆครับหลายคนที่จะเห็นก็มีไลฟ์แบบว่าสวดมนต์บ้าง <laughs> ออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบยังโพสต์แบบว่าทำบุญอะไรอย่างเงี้ยยังโพสต์ปกตินะครับใช่
ยังไม่มีเอฟเฟกต์มาถึงตัวเราโดยตรงว่าเรื่องของแฟนคลับเรื่องการถูกระงับหรือเรื่องอะไรแบบนี้
ที่คร่าวๆคร่าวๆมาคิดว่าน่าจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าเหมือนมาตรการเป็นการควบคุมในส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนของส่วนเราอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ในส่วนของตรงนั้น
อืม
ครับ
คือเขาก็ยังสนับสนุนเรา
ใช่ ใช่ครับ
อย่างวันนี้เองก็มีแบบ support มาอะไรเงี้ยจากทาง
ใช่ครับมี food support ครับวันนี้มีรถ
จีน
truck นะครับ
เออ
พี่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 ทุกคนไปทานได้เลยนะครับ <laughs> ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่พี่แฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนเรามากครับใช่
เออ อาเซนอย่างล่าสุดเห็นไปบริจาคเงินให้วัด
ครับ
เอออันนี้ทำไมถึง คิดไปทำตรงนั้นคะ
จริงๆผมบริจาคที่วัดเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วใช่ครับจะมีเป็นโครงการบุญต่างๆนะครับที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากที่จะแบบว่าไปเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยในงานบุญนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมทำเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆไม่ว่าจะแบบถวายอาหารถวายน้ำอะไรเงี้ยทุกเดือนใช่ทั้งในที่จังหวัดตราดเองหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพเองอ่ะที่เป็นวัดที่แบบว่าเรามีพี่ๆอะไรเงี้ยคือส่วนตัวผมไม่ค่อยมีเวลาไปถวายก็จะโอนฝากพี่ๆอะไรเงี้ยไปถวายหรือซื้อของไปถวายแทนให้อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าถ้าเราว่างจริงๆเราก็จะไป
เออ อืม
ครับ
ยังผูกพันกับการเป็นเด็กวัดเหมือนเดิม
มีความผูกพันครับ โตมาตรงนี้ เรารู้สึกว่าผมโตมาตั้งแต่เด็กอะกับวัดผมก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากที่จะเข้าแบบมีส่วนร่วมได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นจุดเล็กๆอะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเราก็เป็นจุดเล็กๆที่แบบอย่างน้อยก็แบบถ้ามีหลายๆจุดรวมกันก็เชื่อว่าจะเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาครับ
จะมีทำแคมเปญอะไรใหญ่ไหมคะต่อเติมวัดหรืออะไรอย่างงี้ไหมที่แบบคิด
เรื่อยๆครับจริงๆมีอยู่เรื่อยๆนะครับจะมีจริงที่เพิ่งทำไปก็มีสร้างวัดครับที่สร้างไม่ใช่สร้างพระ
อ่า
ครับที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดตราดบ้านเกิดผมนี่แหละในเกาะอะไรเงี้ยเป็นคือในวัดนะครับเหมือนกับว่าโบสถ์อะไรเงี้ยไม่ได้รับการแบบบูรณะมานานแล้วเราก็เลยไหนๆก็บูรณะโบสถ์แล้วพี่เขาเลยถามในเรื่องของว่าเอ้ยมีเป็นองค์พระสนใจเป็นเจ้าภาพไหมผมเป็นเจ้าภาพเลยทั้งองค์เลยองค์พระ
ทั้งองค์เลย
ใช่ครับทั้งองค์เลย
เป็นพระประธานหรือยังไง
เป็นพระโมคคัลลาสารีบุตรครับเบื้องเป็นพระเบื้องซ้ายเพราะว่าองค์ประธานเป็นองค์เดิม
อ่า
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเนี่ยโครงการครับเดี๋ยวน่าจะโอนในเรื่องของสร้างพระอะไรอย่างเงี้ยผมโอนเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ครับ
อันนี้ชื่อวัดอะไรนะชื่อวัดอะไร
ที่ตราด
ที่ไปทำ
ที่เราทำบุญ
เป็นวัดประจำเกาะหมากครับ
วัดที่เกาะ
ใช่เป็นวัดประจำเกาะหมากใช่
ชื่อวัดมีชื่อวัดไหมเธอ
ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าที่วัดใช้ชื่อแบบวัดเกาะหมากเลยเพราะผมมาเรียกว่าวัดเกาะหมากเอ๊ะเกาะหมากเนาะเกาะหมากใช่
ก่อมา
อ่า
ใช่เราเรียกวัดเกาะหมากกัน
อ่า
ครับ
อ่าเซนเนาะ
ครับ ใช่ครับ เป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ก็ตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเราไม่เคยทำพิธีกรมาก่อนเลยครับแต่พอไปทำจริงๆโหผมทำการบ้านกับงานพิธีกรเนี่ยหนักมากคือผมอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถามใครก่อนเนาะว่าพิธีกรต้องทำยังไงครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยแบบว่า พอจะไปเป็นพิธีกรนะครับผมก็เลยแบบเหมือนนั่งดูรายการที่เราจะเป็นพิธีกรเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็ list รายการครับว่าแบบเอ้ยเราอยากจะแบบลองแบบใส่อะไรเข้าไปเพิ่มประมาณนั้นครับเราก็ในส่วนของแบบว่าในหลายๆรายการนะครับของทางสถานีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปดูทุกรายการเลยพยายามดูหลายๆรายการแล้วก็นั่งจดอะไรเงี้ยจดอะไรเงี้ยแล้วก็สรุปด้วยความได้ว่า เราน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น host บ้านนะครับเราเป็นเจ้าของบ้านที่แขกรับเชิญมา เราจะคุยยังไงให้เขารู้สึกสบายใจที่สุดที่เขาจะแบบว่ามาแบบเหมือนมาพูดคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ในมากที่สุด
ให้นางได้เคลียร์ให้นางได้
ครับใช่ตอนแรกก็แบบว่าเครียดเหมือนกันอ๋อที่จริงตอนแรกผมโทรไปถามคนแรกเลยคือพี่มิว โทรไปถามพี่มิวศุภศิษฏ์เพราะว่าพี่มิวเป็นพิธีกรก่อนว่าพี่มิวครับผมอะทาง Workpoint ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยพี่มิวแบบช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับพี่มิวบอกโอ้ยทำเลยลูกของพี่ทำไว้อย่างนี้อย่างนี้นะแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวหนูลองเอาไปทำดูได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับอะไรเงี้ยมีการคุยกับพี่เขา ประมาณนั้นครับ
เรียกว่าปรึกษาพี่มิวเป็นหลัก
ปรึกษาพี่มิวก่อนเลยครับตอนแรกเพราะว่าแบบตอนที่รู้ก่อนเลยเราไม่มีประสบการณ์เลยอะแล้วแบบว่าน่าจะคนใกล้ตัวที่สุดที่น่าจะติดต่อแล้วถามได้คือพี่มิวแล้วเป็นพิธีกรรายการพอดีเลยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะมีกระแสข่าวหนึ่งเซนครับพอดีว่ามีเรื่องอักษรย่อออกมาแล้วก็มีคนคอมเมนต์ออกเป็นชื่อเราอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อือฮึ อ๋อ
ว่าแบบอ้าวเป็นเรื่องเยอะเหมือน
ครับ
อ่าเห็นบ้างหรือยังเอ่ย
อ๋อเห็นคร่าวๆแล้วครับใช่เห็นคร่าวๆแหละว่าเหมือนกับในเรื่องของรับบทบาทใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่รับบทบาทจริงๆผมอะไม่เกี่ยงเรื่องรับบทบาทนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับในแอบหลงรักที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าเรื่องนี้ผมเล่นเป็นตัวประกอบนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับใช่จริงๆผมรับหมดนะหลายๆคนเดี๋ยวเราจะได้ดูผลงานที่มีทั้งในรูปแบบรับเชิญเอง
อืม
เป็นทั้งพระเอกเองหรือว่าบางเรื่องอาจจะไม่ได้เป็นพระเอกอาจจะเป็นบทบาทอื่นๆก็ได้อะไรเงี้ยครับผมจริงๆผมรับทุกบทแต่ว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ครับเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเรารับงานนะครับผมเชื่อว่าผู้จัดทุกๆคนอะอย่างเราเป็นผู้จัดเองแล้วอะ
เออ
เราก็ไม่อยากให้สมมุติว่ารับงานนี้ซ้ำซ้อนแล้วมากระทบงานนี้ โอ้โทษครับโทษ
เออ
เราทำให้งานมันซ้ำซ้อนถูกต้องไหมครับฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเรารับผิดชอบงานนี้ในไทม์ไลน์นี้เราจะตั้งใจทำงานนี้ดีที่สุดฉะนั้นพอมีงานที่มันชนกันอะอย่างสมมติว่าผมรับคิววันจันทร์ไปแล้วอะอะไรเงี้ยเราจะรับเป็นจันทร์เช้าวิ่งกองนี้จันทร์เย็นวิ่งกองนี้มันก็ไม่ควรผมก็เลยรู้สึกว่าเรารับผิดชอบงานนี้เราทำดีที่สุดครับ
เออ อืม
ใช่ก็เลย
แสดงว่า ทุกการปฏิเสธอะไรอย่างนี้มันมีเหตุผล
ผมพูดตรงๆเลยว่าคือคิวผมไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็มีละครต่อประมาณตอนที่รับเราเล่นอยู่ประมาณ3เรื่องครับที่ไม่รับอาจจะเป็นเรื่องคิวมากกว่าใช่ไหมคือเรื่องคิวมากกว่าแอบเห็นแล้วเหมือนกัน
อ่า เออ
ยังพูดกับแบบพี่ๆแบบเลยอู้ผมรับทุกบทเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่แบบว่าเหมือนในส่วนของที่ยังบอกว่าเรื่องเวลาแหละ
อืม อืมก็อยากให้เข้าใจกันเนาะอธิบาย
ครับใช่ ใช่ใช่เป็นเรื่องของผมว่าอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องของแบบว่าอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่มีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเป็นเรื่องจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่ะสุดท้ายฝากซีรีส์ครับทิ้งท้ายกันนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ฝากซีรีส์แอบหลงรักด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เราได้บวงสรวงเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใกล้ถ่ายทำกันจบแล้วได้ดูได้ชมกันแน่นอนนะครับผมแน่นอนว่าในทางประเทศไทยเนี่ยเราจะได้ชมที่ช่อง 3 HD แน่นอนนะครับผมเราก็รีรันกันที่3 plus นะครับผมไม่ใช่แค่นั้นเรายังมีแบบ uncut พิเศษใน YouTube ด้วยนะครับผม Idol Factory นะครับก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องแอบหลงรักด้วยครับ